นายกิติสัตย์ซื่อ นายอำเภอรัตนบุรี ได้มีโครงการปันบุญปันน้ำใจ ออกเยี่ยมเยียนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขตอำเภอรัตนบุรีทุกๆปี โดยความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆ กิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการมอบสิ่งของ เพื่อมอบให้ผู้ยากไร้ รวมถึงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ในเขตตำบลต่างๆ โครงการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ทำให้มีผู้ยากไร้ได้มีกำลังใจ ว่ายังมีคนในสังคมไม่ทอดทิ้งพวกเขา และได้รับการชื่นชมจากทุกภาคส่วน สายทานหลั่งไหลมาอย่างมิได้ขาด นายกิติสัตย์ซื่อจึงได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทำงานทุ่มเทกายใจ ทรัพย์ สิ่งของ มอบให้แก่ผู้ยากไร้อย่างมากมาย นายกิติสัตย์ซื่อ นายอำเภอรัตนบุรี ได้มีโครงการปันบุญปันน้ำใจ ออกเยี่ยมเยียนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขตอำเภอรัตนบุรีทุกๆปี โดยความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆ กิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการมอบสิ่งของ เพื่อมอบให้ผู้ยากไร้ รวมถึงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ในเขตตำบลต่างๆ โครงการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ทำให้มีผู้ยากไร้ได้มีกำลังใจ ว่ายังมีคนในสังคมไม่ทอดทิ้งพวกเขา และได้รับการชื่นชมจากทุกภาคส่วน สายทานหลั่งไหลมาอย่างมิได้ขาด นายกิติสัตย์ซื่อจึงได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทำงานทุ่มเทกายใจ ทรัพย์ สิ่งของ มอบให้แก่ผู้ยากไร้อย่างมากมาย นายกิติสัตย์ซื่อ นายอำเภอรัตนบุรี ได้มีโครงการปันบุญปันน้ำใจ ออกเยี่ยมเยียนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขตอำเภอรัตนบุรีทุกๆปี โดยความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆ กิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการมอบสิ่งของ เพื่อมอบให้ผู้ยากไร้ รวมถึงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ในเขตตำบลต่างๆ โครงการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ทำให้มีผู้ยากไร้ได้มีกำลังใจ ว่ายังมีคนในสังคมไม่ทอดทิ้งพวกเขา และได้รับการชื่นชมจากทุกภาคส่วน สายทานหลั่งไหลมาอย่างมิได้ขาด นายกิตติสัตย์ซื่อยังได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทำงานทุ่มเทกายใจ ทรัพย์ สิ่งของ มอบให้แก่ผู้ยากไร้อย่างมากมาย นายกิติสัตย์ซื่อ นายอำเภอรัตนบุรี ได้มีโครงการปันบุญปันน้ำใจ ออกเยี่ยมเยียนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขตอำเภอรัตนบุรีทุกๆปี โดยความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆ กิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการมอบสิ่งของ เพื่อมอบให้ผู้ยากไร้ รวมถึงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ในเขตตำบลต่างๆ โครงการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ทำให้มีผู้ยากไร้ได้มีกำลังใจ ว่ายังมีคนในสังคมไม่ทอดทิ้งพวกเขา และได้รับการชื่นชมจากทุกภาคส่วน สายทานหลั่งไหลมาอย่างมิได้ขาด นายกิตติสัตย์ซื่อยังได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทำงานทุ่มเทกายใจ ทรัพย์ สิ่งของ มอบให้แก่ผู้ยากไร้อย่างมากมาย นายกิติสัตย์ซื่อ นายอำเภอรัตนบุรี ได้มีโครงการปันบุญปันน้ำใจ ออกเยี่ยมเยียนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขตอำเภอรัตนบุรีทุกๆปี โดยความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆ กิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการมอบสิ่งของ เพื่อมอบให้ผู้ยากไร้ รวมถึงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ในเขตตำบลต่างๆ โครงการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ทำให้มีผู้ยากไร้ได้มีกำลังใจ ว่ายังมีคนในสังคมไม่ทอดทิ้งพวกเขา และได้รับการชื่นชมจากทุกภาคส่วน สายทานหลั่งไหลมาอย่างมิได้ขาด นายกิติสัตย์ซื่อจึงได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทำงานทุ่มเทกายใจ ทรัพย์ สิ่งของ มอบให้แก่ผู้ยากไร้อย่างมากมาย นายกิติสัตย์ซื่อ นายอำเภอรัตนบุรี ได้มีโครงการปันบุญปันน้ำใจ ออกเยี่ยมเยียนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขตอำเภอรัตนบุรีทุกๆปี โดยความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆ กิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรี พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการมอบสิ่งของ เพื่อมอบให้ผู้ยากไร้ รวมถึงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ในเขตตำบลต่างๆ โครงการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ทำให้มีผู้ยากไร้ได้มีกำลังใจ ว่ายังมีคนในสังคมไม่ทอดทิ้งพวกเขา และได้รับการชื่นชมจากทุกภาคส่วน สายทานหลั่งไหลมาอย่างมิได้ขาด นายกิติสัตย์ซื่อจึงได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทำงานทุ่มเทกายใจ ทรัพย์ สิ่งของ มอบให้แก่ผู้ยากไร้อย่างมากมาย